ดีค่ะพี่น้อง มาเบิงว่านเทวบุตรเด้อค่ะ คือว่านเทวบุตร คือต้นไม้แย่ๆเองนะคะ ก็คือว่าถืกเลขมาแล้วค่ะ ประมาณ 10 กว่างวดเด้อค่ะพี่น้อง ก็เลยมาผูกสามสีให้เพิ่นค่ะพี่น้อง เพิ่นก็แตกมาหลายอยู่ดอกพี่น้องเบิ่ง ขอโชคขอลาภขอหยังได้หมดเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เป็นดอกมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าลืมเก็บดอกไว้พี่น้อง จนแก่ละ จนเหี่ยวแห้ง ว่านเทวบุตรขออะไรได้หมด แล้วแต่คนเชื่อหรือบ่เชื่อเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ดิฉัน ตัวดิฉันนี่ก็เชื่อคัก เพราะว่าว่านเทวบุตรฉันขอหยังก็ได้ทุกอย่างค่ะ ฉันถืกเลขลาวมา 10 กว่างวดแล้วค่ะพี่น้อง